อ่า อ่า โอเค น่าจะได้มั้ง ก็สวัสดีนะครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไม อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ แป๊บนึงนะ ไม่เคยลองอันเนี้ย เดี๋ยวนะขอ remove yes เอ่ม ผมว่า display capture น่าจะได้สุด อ่าฮะ น่าจะอันนี้มากกว่านะ อ่าฮะ โอเค เป็นแบบนี้ โอเค ได้ละ ซึ่งก็คือมา เนื่องจากอันนี้นะผมที่ผมโพสต์ไปมีแค่สองคน ซึ่งผมจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เมื่อวานเผลอหลับไป และตอนนี้ก็เพิ่งตื่น หลับแบบหลับหนักๆเลย ก็มีแค่สองคน อ่ะ ผมลืมกดไลค์ขอโทษ ก็มีสองคน ก็เป็นคนในกลุ่ม อืม กับหนึ่งคนกับอีกคนก็เป็นคนในรุ่นเดียวผมในมหาลัย ก็โอเค งั้นผมก็สุ่มนะ โดยที่ผมอยากให้มันมีสีเยอะๆ ก็เลยใส่อย่างละสองชื่อไป ไม่มีอะไรแค่นั้นแหละ แล้วก็สุ่มเลยแล้วกัน อืมฮึ โอเค ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะ เดี๋ยวไปทำให้ โอเค เดี๋ยวส่งให้นะครับ เอาล่ะ งั้นก็ปิดอันนี้ไปเดี๋ยว ผมก็มีอันต่อไปแล้วก็เหมือนกันว่าจะเล่นอะไรดีนะ ส่วนโนเปตะผมก็ไม่ไลฟ์ละ ขี้เกียจไลฟ์ <laughs> ที่ไอ้ไลฟ์มันทำง่ายกว่า แต่ผมไม่ต้องพูดอะไรแล้วผมก็เล่นไปเลย หนึ่งส่วน แต่เรารู้สึกว่าทำเป็นคลิปดีกว่าเพราะเป็นช่วงท้ายแล้ว ก็เลย อ่ะ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวส่งโค้ดไปให้นะครับผม เดี๋ยวทักแชทไปให้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้สวัสดีครับผม